สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยกุลการดกปนไพศาลจากบ้านนิยายแฟนฟิกแปนมีนมีนแปนค่ะ
สวัสดีค่ะ แอดปุ้ยนะคะ จากบ้านนิยายแฟนฟิกแฟนมีนมินแปนค่ะ
ค่ะ วันนี้ครัว two wish เรามาเจออะไรกันคะ ที่ไหนอะไรยังไง
อ้าวที่นี่ที่ไหนคะ
ที่ไหนล่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนไหนที่นี่ที่นั่น
ที่นี่ลีโดนะคะ สยามนะคะ วันนี้เรามามีภารกิจนะคะ ภารกิจอะไรคะ
เป็น อี เอ็ม เอส ค่ะ แบกของค่ะ
บ้าเราเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าปกติเราจะมีมีเคอรี่ใช่ไหมมีแก๊ปใช่ไหมวันนี้เราเป็นอะไรคะ
มา ใช่ ใช่ แล้วเป็นอะไร
เป็น
เป็นแก๊ป
เราเป็นอะไร
แก๊ปแก๊ปแก๊ปหรือยังไงเรามา
เราเขียวเขียวเราเป็นอะไรดีอะเขียวเขียวเป็น green อะไรดีไหม
ได้ได้ได้กินแก๊ป
green แก๊ป
กินแก๊ปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเอาของขวัญของน้องแปนนะคะ หรือพี่แปนของเราเนี่ยมาให้นะคะ ก็จากลูกบ้านทุกคนเลย ส่วนใหญ่จะส่งให้พี่ปุ้ยใช่ไหมมีอะไรบ้างพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นรูปพี่แปนนะคะ แล้วก็อาจจะมีมีไดอารี่แล้วก็เขาเรียกอะไรความอวยพรนะคะ ที่เราจะเอามาให้น้องนะคะ
ใช่ใช่
วันนี้
ค่ะ เราก็แปะออกมาใช่ไหมแปะสมุดออกมาว่าใครอวยพรว่ายังไงนินทาว่ายังไงก็จะลงนั้นหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีอภินันทนาการจากพี่หมวยนะคะ ช่อดอกไม้ช่อโตหนึ่งช่อนะคะ เป็นตัวแทนของคนในบ้านนะคะ เอามาให้พี่แปนด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูดีกว่าว่าสถานการณ์รอบๆมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้อ้อมมาละกุ้งมาละ แล้วก็พี่หมวยมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีกันอยู่ห้าคนนะคะ ใครที่อยากจะมาก็คือไม่ทันแล้ว เพราะว่าเทปนี้จะออกไปแล้วล่ะหลังจากวันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะปุ้ยเนาะว่ามีอะไรกันไป
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงหน้าร้านกาแฟนะคะ ที่เขานัดรวมตัวกันนะคะสำหรับแฟนคลับของน้องแปนนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าคนอ่ะเยอะแค่ไหนก็เริ่มเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่ด้วยมันยังเช้าอยู่ด้วยเนาะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ
เขาบอกว่าเขาจ่ายเป็นเครื่องแล้วไง
นี่ค่ะ
อ๋อแต่หมายถึงว่าของ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็จุดที่เราแบบจะเจออะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครมาอย่าลืมใส่แมสมานะ นี่ค่ะเราก็ดูนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราบรรดาแฟนคลับนะคะ เตรียมอุปกรณ์จัดสถานที่สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์แล้วก็ถามนะคะว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็บรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงกันบ้าง คนจะมาเยอะมากกว่านี้อีกไหม ของขวัญจะเยอะมากกว่านี้อีกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราจะมารับประทานขนมกันค่ะ นี่ แล้วก็มีคิว มีคิว ใครมีคิวบ้าง อันนี้คิว
สิบสามค่ะ
สิบนะคะ ใช่ป่ะ สิบ สิบ
สิบสิบ
ได้สิบนะคะ
พี่ปุ้ยได้สิบสามค่ะ
อย่าไปแทงหวยนะคะ งวดนี้ไปออกด้านหน้าแล้วค่ะ พี่ปุ้ยแทงไปเต็มๆ โอ้อวดกันใหญ่เลย นี่ค่ะ
ออกทำไมข้างหน้า
ออกสมัยข้างหน้าใช่ไหม
ซื้อหวยข้างหลัง
แล้วเดี๋ยวเราอีกสักพักอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่นี่กันว่าเป็นยังไงบรรยากาศ แล้วก็จะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าพิเศษพิเศษนะคะ ค่ะ ของพี่ปุ้ยเป็นคาปูหวานน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีครับด้วย ครับ ครับ ครับ
ขอแอบดู
ครับ เอาครับอันไหนดีอะ
ได้ค่ะ
อ่า ดูนะคะ
มีชื่อซ้ำป่ะ
อืม ไม่มีซ้ำค่ะ นี่ค่ะ เอส
เอาเอสเหรอ
เอสค่ะ ปีปั่นไหมคะ ปีปั่นค่ะ ค่ะ
เขาใส่คัพให้เลยใช่ไหมคัพนี่ของตอนตอนไหนคะหรือว่าเอาไปเลยหรือว่าตอนให้แก้วตอนใส่แก้ว
นะคะ เป็นบรรยากาศของที่เราจัดเอาไว้ให้นะคะ ของขวัญที่ทุกคนฝากมาให้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าเลยอะค่ะ กำลังหามุมอยู่นะคะ หาจัดมุมหาทางทางอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้อ้อมค่ะ นี่พี่ปุ้ยค่ะ หมวยค่ะ กุ้งหายค่ะ กุ้งถ่ายรูปอยู่นะคะ นี่ค่ะ ใครที่ฝากของเอาไว้นะคะ มีอะไรเราก็แบบดูได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของชิ้นแรกเนี่ยของใครนะอาเลยพี่ปุ้ยของใครคะชิ้นแรก
อันนี้ของแฟนสิวัตรค่ะ
อืมค่ะ แล้วมาเกี่ยวอะไรคะแล้วมาเกี่ยวอะไรคะอืม
น้องอ้อมค่ะ อันนี้อันนี้ของใครคะ ของอ้อมเหมือนกัน อ้อมอ้อมให้สองต้นเลยค่ะ
ของยุ้ยค่ะของยุ้ย
อ๋อของยุ้ยค่ะ
อันนี้ของโยยของ
น้อง
ของน้องยุ้ยค่ะ
โยย
ยุ้ย
อยู่ไปขุดมาจากไหนไม่รู้นะคะ
นะคะ
แต่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อืม
อ่า ชิ้นต่อไปของใครคะพี่ปุ้ย
อันนี้อันนี้ของน้องจำปาค่ะ
ของใครคะ
น้องจำปา
อ๋อจำปา
น้องเป็นสาวสาวทางเหนือเดี๋ยวนะพี่จำไม่ได้ขอโทษ
อืม
น้องน้องจำปาค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ของน้องอุ้มค่ะน้องอุ้มทำเอง
อืม
อันนี้ฝีมืออันนี้ตัวแทนรวมบ้านนะคะแต่ว่าพี่หมวยทำค่ะ
ค่ะ แล้วชิ้นต่อไปล่ะคะ
อันนี้ของน้อง น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ เดี๋ยวนะขอคิดชื่อก่อน อันนี้พี่ฝากให้นะคะ อันนี้เป็นของน้องติ๋มนะคะ แต่พี่ขอส่งต่อให้แปนนะคะ อันนี้ของน้อง น้องลิน
ลิน อืม
ลินลพบุรีค่ะ น้อง P O Y P O Y ค่ะ P O Y สอง P
พลอยพลอยป่ะ
พลอยพลอย อันนี้น้องอะไรวะ ลืมชื่อน้องอ่ะ
โอ้แต่ไม่เป็นไรโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูว่าถึงละกันโอเค
อ่าโอเค โอเค แล้วก็มีไดอารี่นะคะ ส่งให้นะคะ เหมือนเล็กๆนะคะสำหรับคำอวยพรทุกคนนะคะ จะส่งให้นะคะ วันนี้นะคะอวยพรที่พี่ปุ้ยรวบรวมมาให้นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้อ๋อไม่ใช่มีของน้องคนเล็กคนสวย น้องผักแม่ที่ที่ของแมสมาให้นะคะน่ารักดีครับโอเคค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือของทั้งหมดเลยนะคะ ของทุกคนที่ฝากมาให้นะคะ
อ้าวแล้วของกุ้งอ่ะ
ของกุ้งอันไหนของกุ้ง
เอากุ้งกุ้งเอากุ้งเพิ่งมากุ้งเพิ่งมา
อ๋อเอากุ้งเพิ่งมาวางค่ะ แอบวางใส่ถุงด้วย
แอบวาง
อ๋อก็น่ารักเนาะ
เสื้อค่ะเสื้อโปโล
ค่ะ
นี่ลายมือสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปมอบให้ที่บ้านนะคะ บ้านใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจัดเรียบร้อยแล้วของแล้วก็ทุกคนเห็นแล้วนะคะ ว่าเราเอามาให้แล้วนะคะ ส่งถึงมือน้องแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ น้องยิ้มใหญ่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะ นี่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟแคบหมูกับเกี๊ยวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราช่วงนี้เรารอก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะใช่ไหมคะแอดปุ้ยเรารอก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่หิวค่ะ ไม่หิว ไม่หิวกันเลยจริงๆค่ะ นี่นะคะ อือหือกรอบกระจุยเลยค่ะ เราดูโต๊ะฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเขานั่งใต้แอร์ค่ะ เย็นฉ่ำเพราะอ้อมบอกว่าอยากกินร้านแอร์ค่ะ เราก็เลยให้อ้อมอยู่ใต้แอร์เลยค่ะ เอส เอส นี่ค่ะแอดพูดกินเอสค่ะหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วก็กินเอสกันต่อนะคะ เราจะมาเมากันค่ะ เช็ดโต๊ะค่ะ เลอะค่ะ เละเทะไม่ไหวนะคะ แอดปุ้ย มีก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
ชามละสิบสี่บาท
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว น้ำตกชามน้อยๆ มีเส้นอะไรคะเส้นเส้นเล็กค่ะทั้งนั้นเลย น่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้มาสี่ชาม ของหมวยกับของพี่นุ้ยนะคะ ของแอดปุ้ยไม่มีค่ะ นั่งรอไปค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะเส้นเล็กนี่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 เราก็นำสองอย่างนะคะมาผสมกันนะคะจะได้เป็นหนึ่งชามใหญ่นี่ค่ะนะคะไม่ต้องปรุงค่ะเราทานเลยนะคะเยอะมากเยอะมากโอ้โหจะกินหมดไหมเนี่ยนะคะ
กินไม่เหมือนเพื่อนตัว
กินไม่หมดแน่เลยค่ะนี่ค่ะค่ะอืออร่อยอร่อยอืมอร่อยมากค่ะ
ขอตะเกียบก็แน่
อ่ามาแล้วค่ะตอนนี้เรามาถึงร้านอะไรคะ
Coffee หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ข้างร้านพี่ก้อง
ค่ะ หลังจากที่เราไปนั่งที่ลิโดมาสักพักหนึ่งแล้วหลังจากที่เราฝากของขวัญเอาไว้ให้กับทางบ้านใหญ่ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปกินกันต่อที่ที่อนุสาวรีย์เออก๋วยเตี๋ยวเรือ
อนุสาวรี ย์ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมา
พี่นุ้ยกินห้าชามอืม
พี่ปุ้ยสามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนอื่นก็สามสองประมาณนี้นะคะ
ค่ะค่ะประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้
ก็รวมกันประมาณยี่สิบเอ็ดแก้ว เอ้ยยี่สิบยี่สิบเอ็ด
นี่ค่ะน้ำพันน้ำพันอันนี้แก้วเดียวเองนะครึ่งแก้วนะพี่เขียวว่าไม่ได้นะคะอันนี้ครึ่งแก้วเองนะคะ
เขย่าหน้าดู
รีบรีบบอกครึ่งแก้วค่ะไม่มีเบิ้ลไม่มีเบิ้ลค่ะสัญญาสัญญาไม่มีเบิ้ลนะคะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราคงจะต้องจบที่ที่ร้านนี้เอ่อที่ร้านนี้ในเทปนี้นะคะเพราะว่ายังไงถ้าเกิดคนไหนอยากจะเข้ามาดูพี่นุ้ยกับพี่ปุ้ยให้เข้ามาดูที่ช่อง
ที่นี่
YouTube ครัว ทูวิทนะคะแล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดมีอะไรกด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 ให้หมดนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันในเทปหน้านะคะค่ะพี่ปุ้ยมีอะไรจะบอกฝากบอกกับทุกคนไหม
ก็อ่าก็ยังสามารถมาได้นะคะที่หนึ่งศูนย์หนึ่งที่เซนเวอร์นะคะ อยู่ฝั่งฝั่งอะไรนะ มันมีอยู่ฝั่งหนึ่งอะที่มันมีร้านกาแฟนะคะ ยังไงก็มาเอา cup ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือ cup ยังมีอยู่นะคะ มีทั้งของมีนของแปนนะคะ ยังไงก็แวะมาทานได้นะคะ แก้วละสี่สิบเก้าบาทเองนะคะ ได้นะคะ
ค่ะสำหรับคนที่อยากจะอ่านนิยายติดตามช่องของเรานะคะตอนนี้ค่ะแอดเก๋เปิดช่องทางใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter หรือจะเป็น TikTok นะคะสามารถติดตามกันได้นะคะแล้วเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าเราเปิดเมื่อไหร่นิยายบ้านเราก็จะเป็นนิยายเกี่ยวกับมีนแปนนะคะไม่มีคนอื่นค่ะอาจจะมีมีรับเชิญมาบ้างนะคะในในแต่ละตอนในแต่ละเรื่องก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะในช่องของเราด้วยนะคะค่ะครัวทูวิทนะคะ
ก็อย่าลืม ค่ะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะในอ่าช่องนะคะ Facebook นะคะ นิยายแฟนฟิกแปนมีนมีนแปนนะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งในหน้าบ้านให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะแล้วส่วนวันนี้เมนูเราก็แค่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวกับน้ำผลไม้นะคะแต่ว่ารับรองว่าเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมี อาหารมาให้กินมาให้ชิมกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดดูกดไลค์กดอะไรก็กดไปเลยค่ะ ช่วยเราหน่อยนะคะ จะได้หลายวิว
ค่ะ โอเคนะคะเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
อีพีหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย